สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะก่อนอื่นก็ต้อง สวัสดี ปีใหม่ไทยบ้านเรานะคะเนื่องจากเทศกาลเนาะเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะก็คือสงกรานต์บ้านเรานั่นเองก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแอดมินทุกท่านนะคะจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงทุกคนนะคะเนาะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะเฉพาะกิจนะคะหนึ่งเจ็ดแอดมินให้เข้านะคะหนึ่งเจ็ดตัวเน้นตัวชอบนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะเข้าสามตัวนะคะศูนย์ หนึ่งเจ็ดนะคะ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะคะ ห้า สามนะคะหลุดให้เด่นห้านะคะแอดมินเจาะไม่เข้า สอง หนึ่งก็หลุดนะคะให้เด่นหนึ่งดูสิ ไม่เข้าหกห้านะคะมาตัวเน้นตัวชอบนะคะ มาตัวแปลงล่างเนาะศูนย์ เก้าหลุดนะคะ หกห้าตารางกำลังวันก็เข้านะคะ สามศูนย์นั้นมิ้นเจาะไม่เข้าตารางกำลังวันมานะคะทุกคน ศูนย์ แปดก็หลุดนะคะมาเฉพาะกิจแล้วก็น้อยปกตินะคะก็ได้เฮกันไปเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลย สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี แปด สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้านะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ห้านะคะเด่นไปที่ยังเป็นห้าเนาะเด่นไปที่ห้ากับสามนะคะ ก็อย่าลืมตามได้นะคะห้า สามนะคะ สำหรับเด่นห้านะคะก็จะมี ห้าศูนย์นะคะ ห้าสอง ห้าเจ็ดนะคะ สำหรับเด่นสามนะคะก็จะเป็น สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะคะก็อย่าลืมตามสามหกนะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งหก หนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็นเก้าหนึ่งนะคะ เนาะ ก็จะแปลงล่างก็ไม่ได้แปลงแล้วนะคะตรงๆไปเลย สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สองนะคะแล้วก็ห้า ห้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นสาม เก้า สาม เจ็ด ห้าศูนย์ หนึ่งเก้านะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สองห้าห้าสองนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า